สวัสดีค่ะพี่อี้นะคะ ความจริงแล้วมหาวิทยาลัยด้านการแสดงที่เข้าง่าย ๆนะคะ ก็มีมหาวิทยาลัยที่พี่ค่อนข้างสนิทนะคะ ชื่อหนานจิง University of Art นะคะ มหาลัยนี้เนี่ยตั้งอยู่ในเมืองหนานจิง แล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ค่อนข้างเด่นดังด้านการแสดงด้วยนะคะ คือความจริงแล้วเขาไม่ได้อาจจะไม่ได้เด่นเท่ากับพวก Beijing Film Academy ก็คือจะเป็น เกรดที่รองลงมาอีกขั้นเดียวเท่านั้นนะคะ มหาลัยนี้ก็มีทุนค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็รับนักศึกษาค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่ามหาลัยนี้นะคะเขาค่อนข้างจะดูเรื่องหน้าตานะคะ ถ้าเราอยากจะไปเรียนด้านการแสดงค่ะ ความจริงมหาลัยอื่นก็มีนะคะ อย่างเช่นฉงชิ่งต้าฉืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นมหาวิทยาลัยที่ค่อนข้างที่จะดีด้านการแสดงด้วยเช่นกันนะคะ หรือว่าเฉิงตู University นะคะ เฉิงตูต้าฉือก็มีเช่นกันค่ะ ความจริงแล้วถ้าสมมติว่าเราอยากจะเข้าด้านการแสดงค่ะ แล้วก็มีความง่ายเมื่อเทียบกับพวก Beijing Film Academy แล้วนะคะ ก็แนะนำมหาวิทยาลัยพวกที่เป็นมหาลัยทั่วๆไปอะค่ะ อย่างเช่นฉงชิ่งต้าเฉวยหรือว่าเฉิงตูต้าเฉวยมหาลัยพวกนี้นะคะ ก็จะมีสาขาด้านการแสดง แล้วก็มีคุณภาพที่ค่อนข้างโอเคนะคะ แต่ก็ไม่ได้เข้ายากเท่า Beijing Film Academy ค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย